เอาละครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 27 ในบทที่ 5 นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็ได้ปะทะกับปิงเฮ่อนะครับในหุบเขาปิงเหอแหมเฮ้อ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 นะครับฟังก็จะงงๆหน่อยก็ เอาเป็นเข้าใจกันตามนั้นนะครับ <laughs> เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 5 ฆ่าไม่เว้น ปิงเฮ่อหน้าซีดเผือกเพราะไม่กล้ากระดิกตัวแม้แต่น้อยเขารู้หากตนมีความเคลื่อนไหวใดๆพริบตาถัดมาศีรษะตนจะเหมือนลูกโป่งแตงโมไม่ใช่ดิเหมือนลูกแตงโมตกพื้นเสียงดังโพะแตกกระจายคาที่ร่างยังอยู่ท่ามกลางตะเกียกตะกายลุกเมื่อขึ้นเมื่อคู่ปิงเฮ่อกลืนน้ำลายจากนั้นกระถดตัวเข้าข้างหลังนิดหนึ่งซุ้มเสียงแตกผ้า หากเจ้าฆ่าข้าแดนโอสถจะไม่มีที่ให้เจ้าซุกหัว เสี่ยวเหยียนลดสายตาลงมองปิงเฮ่อที่ใบหน้าขาวซีดระบายยิ้มซื่อชาก่อนกล่าว ในเมื่อจะลงมือย่อมไม่เกรงกลัวหุบเขาปิงเหออะไรของเจ้าหรอก ว่าจาลำพองนักอย่าเข้าใจว่าล่าวีร่างวิญญาณระดับปรมาจารย์ยุทธ8ดาวและหุ่นเชิดก็มีคุณสมบัติมางัดข้อกับหุบเขาปิงเฮ่อแล้วพลังฝีมือของข้าเพียงจัดอยู่ท้ายแถวของบรรดาผู้อาวุโสหุบเขาปิงเหอและต่อให้เป็นปิงฟู่กับปิงหยวนก็ยังจัดอยู่ระดับกลางเท่านั้นหากคู่แข่งกล้าที่แท้จริงของหุบเขาปิงเหอออกลงกองหนุนที่เจ้าภูมิใจนักหนาเหล่านั้นล้วนจะไร้ค่าในทันทีได้ฟังเช่นนั้นมาดว่าสถานการณ์ออกจะผิดวิสัยอยู่บ้างแต่ปิงเฮ่อยังคงอดแค่นหัวเราะเยาะมิได้เซียวเหยียนหลี่ตานิดหนึ่งหุบเขาปิงเหอเป็นหนึ่งในสามหุบเขาคิดว่าขุมกำลังไม่น่าอ่อนด้อยกว่าหุบเขาเปลวอัคคีและในหุบเขาเปลวอัคคีลำพังผู้อาวุโส3ก็ปรมาจารย์ยุทธ8ดาวแล้วผู้อาวุโสรองยิ่งบรรลุถึงระดับปรมาจารย์ยุทธขั้นสุดแน่นอนที่น่าเกรงขามสูงสุดยังคงเป็นประมุขถังเจิ้นประมุขหุบเขาด้วยสายตาของเซียวเหยียนเพียงสามารถใช้คำลึกล้ำสุดอย่าง มาพรรณนาคนผู้นี้แม้กล่าวว่าเซียวเหยียนยากจะแยกแยะความแข็งอ่อนของระดับเซียนยุทธได้อย่างชัดเจนแต่สัญชาตญาณบอกเขาว่าพลังฝีมือระดับถังเจิ้นเหนือล้ำกว่าเซียนยุทธเลยแห่งหอวัชระวายุแน่นอน และในเมื่อหุบเขาเปลวอัคคียังมีขุมกำลังระดับนี้เช่นนั้นหุบเขาปิงเหอที่มีชื่อเสียงระนาบเดียวกันย่อมจะไม่อ่อนด้อยไปถึงไหนด้วยเหตุนี้เซียวเหยียนยังไม่ได้เยาะหยันถ้อยคำของปิงเฮอ ทว่าเขากระจ่างแจ้งแก่ใจตั้งแต่ก่อนออกเดินทางมาแดนโอสถแล้วหลังช่วยเซียวอีเซียนออกมาจะต้องเป็นปรปักษ์กับหุบเขาปิงเหอ ด้วยเหตุนี้นิสัยของเซียวเหยียนมีหรือจะยอมทอดทิ้งเซียวอีเซียนเพราะความน่าเกรงขามของหุบเขาปิงเหอ หวนคิดถึงในปีนั้นสมัยที่เขายังเป็นแค่นักยุทธตัวเล็กๆที่เพิ่งย่างเท้าเข้าสู่เส้นทางการฝึกยุทธหมาดๆก็อาจหาญเป็นอลิกับสำนักม่านเมคายักษ์ใหญ่แห่งจักรวรรดิเจียมาแล้วภาษาอันใดกับในตอนนี้ ปิงเฮอเห็นเซียวเหยียนเงียบงันเข้าใจว่าอีกฝ่ายเริ่มหวั่นไหวยามนั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนลง หากเจ้ามอบนารีพิษให้กับหุบเขาปิงเหอพวกเราไม่ให้เจ้าขาดทุนแน่นอนและด้วยพรสวรรค์ของเจ้ารับรองต้องเป็นที่ชื่นชมของประมุขหุบเขาพึงทราบว่าประมุขหุบเขานิยมคบหาผู้แก่งกล้าจากทั่วสารทิศ ปิงเฮ่อเพิ่งกล่าวจบก็ชำเลืองเห็นสีหน้าค่อยๆบึ้งตึงขึ้นของเซียวเหยียนยามนั้นอดจะเยือกใจไม่ได้ฝ่ามือตบพื้นทันใดอาศัยแรงดีดนั้นพาร่างถอยปราดอย่างรวดเร็ว เปรี้ยงทว่าร่างของเขาเพิ่งขยับเซียวเหยียนก็แสยะยิ้มหนึ่งเท้าตวัดออกปานฟ้าแลบเตะบนหัวไหล่ปิงเหอเต็มเหนียว แม่ปิงเฮ่อสิปิงเฮ่อเต็มเหนียวพลังอันแกร่งกล้าวทำให้ร่างของฝ่ายหลังปลิวคว้างออกไปดุจว่าวสายป่านขาดก่อนตกกระแทกบนหินยักษ์ก้อนหนึ่ง พลันเสียงกระดูกหักดังเปราะแว่วขึ้นเบาๆ ลื่นถลายจากหินยักษ์ลงมาบนหน้าผากปิงเฮ่อมีเหงื่อผุดเย็บมือเหงื่อผุดซึมไม่หยุดเขาเงยหน้าขึ้นถลึงมองเซียวเหยียนด้วยแววตาพยาบาทเกรี้ยวกราดว่า เด็กสารเลวช้าเร็วจะต้องสำนึกเสียใจต่อการกระทำในวันนี้พรัก สิ้นเสียงคำรามของปิงเฮ่อ เงาขาวสายหนึ่งจู่ๆพุ่งเหลาจากเวหาตกกระแทกพื้นหิน ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งข้างกายอย่างหนักหน่วงเลือดสดพ่นพรวดจากนั้นร่วงพรอกลงมาเหมือนซากศพและคล้ายโคลนเลนกองหนึ่ง ปิงเฮ่อหันหน้าควับพลันต้องตะลึงลานสุดขีดเพียงเห็นเงาร่างที่ในยามนี้แลคล้ายโคลนเลนก้อนหนึ่งตรงนั้นไม่ใช่ใครอื่นกลับเป็นปิงฟู่ทว่ายามนี้ฝ่ายอีกฝ่ายนั้นเลือดอาบทั้งตัวล้มหายใจรวยรินท่าทางล่อแร่ปางตาย เฮ้อไม่มีร่างกายนี่มันลำบากจริงๆจัดการปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งต้องเปลืองแรงถึงปานนี้ เงาร่างแก่งอมสายหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นข้างกายเซียวเหยียนแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเซียนยุทธเทียนหัวเขาเหล่มองปิงฟู่ที่มีสภาพเหมือนโคลนเหลวแวบหนึ่งหัวเราะเบาๆก่อนกล่าวอีกว่า ต่อยตีได้หนำใจนักแต่เจ้าวางใจได้เราผู้เฒ่ายังเหลือลมหายใจเฮือกสุดท้ายของมันเอาไว้ เซียวเหยียนระบายยิ้มเอ่ยว่าท่านผู้เฒ่าเหยาโปรดวางใจเรื่องสมุนไพรวัตถุดิบรวบรวมเกือบครบแล้วคิดว่าใช้เวลาอีกไม่นานท่านจะมีร่างกายเป็นของตนเองแล้วพอฟังเซียนยุทธเทียนหัวเผยหน้าตื่นเต้นยินดีอย่างไม่ปิดบังเขาครุ่นคะนึงถึงเรื่องกายเนื้อมาโดยตลอดครั้นได้ยินเซียวเหยียนกล่าวเช่นนี้คล้ายกับว่าวันนี้เหลือเพียงแค่เอื้อมแล้ว ข้าพึ่งพาคนไม่ผิดจริงๆ <laughs> ฮ่าๆนับว่าสายตาข้ายังไม่เลวนะ ปิงเฮ่อด้านข้างได้ยินคำพูดของเซียนยุทธเทียนหัวพลันลูกตากรอกกิ้งกล่าวว่าผู้โสท่านนี้เรื่องหลอมกายร่างกายเนื้อนั้นหุบเขาปิงเหอเราเชี่ยวชาญที่สุดและกายเนื้อที่ทำออกมายังมีพละกำลังพิเศษอีกด้วยขอเพียงท่านทำงานให้หุบเขาปิงเหอเรื่องหนึ่งก็จะได้รับกายเนื้อโดยไม่ต้องเสียทรัพย์ รอยยิ้มบนหน้าเซียวเหยียนค่อยๆเจือจางในลูกตาดำจัดพราวแสงพิฆาตเซียนยุทธเทียนหัวชะงักงันกับคำพูดปิงเฮ่อเช่นกันชำเลืองเซียวเหยียนแวบหนึ่งอึดใจถัดมาผุดยิ้มพิลึกก้าวเนิบหน้าไปหาปิงเฮ่อจากนั้นย่อตัวลงมาตบมือ ยกมือตบไหล่ฝ่ายหลังเบาๆยิ้มปรีแล้วถามว่า ทำงานอะไรเจรจากันแล้วได้เจรจากันได้ จับตัวนาลีพิษที่หุบเขาปิงเฮอ แม่ ปิงเหอทางหุบเขาจะอภินันทนาการกายเนื้อให้ท่านพึงพอใจ ดวงตาปิงเฮอทอแววปรีดาแทบข้างเซียนยุทธทีนหัวผงกศีรษะช้าๆจากนั้นเลื่อนฝ่ามือมาที่ต้นคอปิงเฮอฝ่ายหลังพันขนลุกเกลียวทั้งตัวฝ่ามือข้างหนึ่งตบฟาดไปทางเซียนยุทธเทียนหัวตรงหน้ากรอบ ลมฝ่ามือไม่ทันลุถึงเซียนยุทธเทียนหัวก็ปั้นหน้าดุจเพชฌฆาตบีบมือสุดแรงหนึ่งเสียงก้องกังวานกระดูกคอปิงเฮอหักในบัดดล เจ้าหนุ่มคนจำพวกเนี้ยต่อไปไม่จำเป็นต้องมามอบโอกาสเปิดปากแก่มันไม่ช้าเร็วก็จะเกิดเหตุร้ายแรง สลัดร่างปิงเฮอที่เริ่มเย็นเฉียบออกไปเซียนยุทธเทียนหัวหันมาบอกเซียวเหยียนเซียวเหยียนค่อยๆคลายหมัดที่กำแม่นในเสื้อพยักหน้าต่อเซียนยุทธเทียนหัวประสานมือคำนับ ขอบพระทุนถุยขอบคุณท่านผู้เฒ่าเย่าที่ตักเตือนทางนี้ควรยุติได้แล้วจบคำแสงเงินสายหนึ่งโฉบวูบจากทางด้านในช่องเขาปรากฏเบื้องหน้าเซียวเหยียนจากนั้นในมือหุ่นมารดินคือปิงหยวนใบหน้าอาบเลือดและเมื่อเขาแลเห็นปิงฟู่ที่เหมือนโคลนเหลวกองหนึ่งกับปิงเฮ่อที่ลำคอบิดงอพลันถลึงจ้องเซียวเหยียนด้วยแววตาเครียดแค้นอาฆาตซุ้มเสียงแหบแห้ง พวกเจ้าไม่มีวันหนีพ้นเซียวเหยียนแย้มยิ้มฉืดชารับปิงหยวนที่เจ็บหนักจากหุ่นมารดินด้านข้างจากนั้นหันไปทางพวกศิษย์หุบเขาปิงเหอ เรียบเสียงอ่อยเสียงเอ่ยเสียงราบเรียบ ข้าอย่าให้เหลือ พอคำสั่งได้ยินดังนั้นหุ่นมารดินโถมปราดเข้าสู่กลางขบวนศิษย์หุบเขาปิงเหอประหนึ่งพยัคฆ์ตะลุยฝูงแกะ ถัดจากนั้นเสียงร้องโหยหวนครวญครางเสียงแล้วเสียงเล่าแพร่ดังจากช่องเขา ภายใต้ความโหดเหี้ยมไม่ปราณีของหุ่นมารดินศิษย์หุบเขาปิงเหอเหล่านั้นแตกกระจายทว่าความเร็วยังคงห่างชั้นจากหุ่นมารดินลิบลับไม่ทันไรก็ไล่กวดลงมา จากนั้นประหนึ่งคมเขี้ยวเกี่ยวข้าวก็ไม่ปานล้มล่วงระเนระนาดภายใต้เงื้อมมือหุ่นมารดิน เข่นฆ่ากวาดล้างศิษย์หุบเขาปิงเหอทั้งหมดด้วยแววและระยะเวลาที่สั้นที่สุดหุ่นมารดินที่อวนกลิ่นคาวเลือดทั้งตัวค่อยโฉบร่างกลับมาและที่กลับมาพร้อมกันยังมีร่างมายาของเซียวเหยียนด้วย เก็บร่างมายาเข้าสู่หว่างคิ้วเซียวเหยียนหันไปมองปิงฟู่ที่เนื้อตัวสั่นละลิกกล่าวยิ้มยิ้มว่า ข้าต้องการรู้เรื่องบางอย่าง ปิงฟู่ถลึงตามองเซียวเหยียนยังเจ็บแค้นเขานึกไม่ถึงเซียวเหยียนจะอำมหิตปานนี้ถึงกับฆ่าล้างพวกเขาไม่เหลือแม้แต่คนเดียว อย่าเข้าใจว่าฆ่าคนทางนี้แล้วหุบเขาปิงเหอจะไม่ล่วงรู้เรื่องที่เกิดขึ้นคอยดูเถอะอีกไม่ช้าไม่นานเจ้าจะกลายเป็นเป้าหมายตามล่าของหุบเขาปิงเหอถึงเวลานั้นทั่วทั้งแดนโอสถจะไม่มีที่ใดให้เจ้ากบดานเซียวเหยียนมุ่นคิ้วนิดหนึ่งงอนิ้วสองนิ้วเปลวเพลิงสีเขียวใสกลุ่มหนึ่งค่อยๆยืดยาวออกจากนั้นแตะบนไหล่ปิงฟู่เบาๆบริเวณนั้นพลันมีเสียงดังชีๆพร้อมกับใบหน้าปิงฟู่เหยเกด้วยความเจ็บปวดรุนแรง ข้าอยากรู้ว่าพลังเยือกแข็งที่พวกเจ้าพูดถึงคืออะไร มองดูปิงฟู่ที่ทำหน้าเหยเกเซียวเหยียนหดนิ้วกลับมาพลางถามปิงฟู่สองตาวาวโลดไม่ใส่ใจคำพูดของเซียวเหยียนเซียวเหยียนสีหน้าเย็นชาไม่กล่าวอันใดเพียงแตะมือลงไปใหม่ฉี่ ห่วงควันขาวลอยขึ้นปิงฟู่สั่นกระตุกรุนแรงใบหน้ายิ่งดุร้าวเกรี้ยวกราดเพราะความเจ็บ ค่อยๆหดนิ้วมือกลับเซียวเหยียนกล่าวเสียงจืดชายังไม่พูดงั้นเหรอ ลมหายใจปิงฟู่เปลี่ยนเป็นหอบหนักอึดใจถัดมากัดฟันกล่าวด้วยน้ำเสียงแตกพร่า พลังเยือกแข็งคือปานยุทธของหุบเขาปิงเหอโดยเฉพาะ และจำเป็นต้องบรรลุถึงระดับปรมาจารย์ยุทธจึงฝึกปรือได้หากพลังเยือกแข็งนี้แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายจะแฝงตัวอยู่เงียบๆแล้วค่อยๆแช่แข็งเส้นเลือดเส้นลมปราณ แก้อย่างไร ไม่มีวิธีแก้เว้นแต่จะไปขอให้ประมุขหุบเขายื่นมือช่วยแต่ข้าคิดว่าพวกเจ้าคงไม่มีหวังปิงฟู่ยิ้มเย็นแววตาทอแสงเย็นเยือกเซียวเหยียนไม่สนใจอีกหันไปพยักหน้ากับเซียนยุทธเทียนหัวเบาๆจากนั้นหมุนตัวผละไปทว่าเพิ่งย่างเท้าได้ไม่กี่ก้าวเสียงกระดูกหักก็ดังไล่หลังมา นี่เป็นวิญญาณของพวกมันเก็บไว้เถอะ ขวดหยกสามใบพุ่งมาจากด้านหลังเซียวเหยียนยกมือคว้าไว้ชำเลืองนิดนึงแล้วเก็บแหวนลงในแสใส่ในแหวนบรรจุ ก้าวยาวๆไปหาเซียวอี้เซียนเห็นดวงหน้าขาวซีดของอีกฝ่ายให้รู้สึกปวดใจอยู่บ้าง ไปจากที่นี่ก่อนเรื่องพลังเยือกแข็งที่ว่านั่นข้าจะหาวิธีเอง เซียวอี้เซียนพยักหน้าอย่างนุ่มนวลตาคู่งามพิศมองบุรุษหนุ่มตรงหน้าเวลาไม่ถึง1 ปีฝีเท้าของอีกฝ่ายคล้ายจะใกล้ไล่จะนางทันแล้ว เซียวเหยียนยื่นแขนออกมาโอบเอวเซียวอี้เซียนจากนั้นให้หุ่นมารดินอุ้มซินลันที่ซ่อนตัวอยู่ทางหนึ่งร่างขยับวูบ ทะยานขึ้นสู่ส่วนลึกของช่องเขาลั่วเซินอย่างรวดเร็ว คล้อยหลังการจากไปของพวกเซียวเหยียนบริเวณโดยรอบสงัดเหลือเพียงซากศพและโลหิตแดงฉาดเนืองนองบ่งบอกว่าก่อนหน้านี้ที่นี่เคยระเบิดศึกใหญ่อันมหึรามโหฬารขึ้น ความสงัดดำรงอยู่นานโขคอยถูกทำลายลงด้วยเสียงท้าลมหลายสายที่แว่วมาจากขอบฟ้าไม่ถึงอึดใจเงาสีขาวกลุ่มหนึ่งเหินบินมาจากที่ไกลเมื่อพวกเขาและเห็นซากศพเหล่านั้นบนพื้นพลันสีหน้าแปรเปลี่ยน เงาร่างชราภาพสายหนึ่งค่อยๆล่อนลงเหนือหินก้อนใหญ่พินิจลักษณะเป็นผู้สูงวัยหุบเขาปิงเหอคนที่เฝ้าอยู่ตรงปากทางเข้าช่องเขานั่นเอง ผู้สูงวัยหุบเขาปิงเหอท่านนี้พาร่างลงสู่พื้นสีหน้าแตกตื่นกวาดมองซากศพที่นอนละเกะระกะเหล่านั้นตามด้วยวาบกายไปโผล่ขึ้นด้านหลังหินใหญ่ก้อนหนึ่งแววตาเหลือเชื่อจ้องมองซากร่างแก่ชราทั้งสามต้องสูดหายใจลึกเฮือกใหญ่ ผู้อาวุโสปิงเซียน ศิษย์หุบเขาปิงเหอมีสีหน้าขาวซีดคนหนึ่งพาร่างล่อนลงข้างๆกลืนน้ำลายอึกหนึ่งก่อนกล่าวเบาๆศิษย์หุบเขาปิงเหอที่ออกค้นหานารีพิษมหาภัยในช่องเขาลั่วเซินทั้งหมดล้วนถูกกลายเป็นซากศพอยู่ที่นี่รวมทั้งผู้อาวุโสปิงฟู่3คนด้วย ผู้อาวุโสที่ถูกเรียกว่าปิงเซียนฟังจบหลับตาลงเล็กน้อยเมื่อลืมตาขึ้นใหม่ในนั้นกลับเต็มไปด้วยความเครียดขึง ย้ายศพทั้งหมดกลับไปข้าจะกลับหุบเขาปิงเหอทันทีจบคำปิงเซียนหมุนกายก็พระไปด้วยสีหน้าดำทะมึนศิษย์หุบเขาปิงเหอคนนั้นผงกศีรษะเงียบๆมองดูซากศพแก่ชราสามร่างตรงหน้าอดสะทกสะท้านใจไม่ได้สามคนนี้เป็นถึงผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธใครกันที่มีฝีมือร้ายกาจระดับจู่โจมสังหารพวกเขาได้ แม้ไม่แน่ชัดว่าฆาตกรคือใครแต่เขาทราบวันเวลาถัดจากนี้แดนโอสถจะไม่สงบสุขอีกต่อไปด้วยขุมกำลังของหุบเขาปิงเหอไม่มีทางนิ่งดูดายปล่อยให้ผู้อาวุโสทั้งสามตายเปล่าโดยปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆเด็ดขาด ขณะศิษย์ของหุบเขาปิงเหอยกย้ายซากศพลึกเข้าไปในช่องเขาลั่วเซินกลางถ้ำที่ค่อนข้างลับตาแห่งหนึ่งเซียวเหยียนวางเซียวอี้เซียนลงอย่างเบามือนำมุกแสงจันทร์จำนวนหนึ่งออกจากแหวนบรรจุแล้วดีดใส่ผนังถ้ำแสงสว่างนวลตาพลันสาดทอขับไล่ความมืดภายในถ้ำซินลันยืนอยู่ข้างกายเซียวอี้เซียนเห็นนางหน้าซีดเซียวจึงรีบหยิบผ้าขนสัตว์นุ่มๆจากแหวนบรรจุออกมาปูพื้นกล่าวว่าพี่เซียวอี้เซียนนั่งลงพักผ่อนก่อนเถอะ เซียวอี้เซียนยิ้มพยักหน้าทรุดนั่งบนผ้าขนสัตว์นั้นช้อนสายตามองขึ้นที่เซียวเหยียนที่อยู่อีกทางพลันโผงขึ้นว่า เวลาไม่ถึง1 ปีเจ้าถึงกับบรรลุปรมาจารย์ยุทธแล้วเช่นนั้นลายพิษอสูรในกายเก้าก็ได้สกัดแล้วหรือไม่ พอฟังเซียวเหยียนผุดยิ้มอ่อนใจกล่าวว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาสนใจลายพิษอสูรนั่นตรวจดูร่างกายตัวเองก่อนเถอะ เซียวอี้เซียนยกมือเท้าคางขนตางอนงามกระพือเบาๆเพราะอ่อนระโหยซุ้มเสียงจึงเบาหวิว ข้าสบายดีพักผ่อนครู่นึงก็ไม่เป็นไรแล้วเซียวเหยียนรู้จักนิสัยนางดียามนั้นจึงมองข้ามคำพูดนี้ของนางนั่งยองๆลงมาแตะขวาข้อมืออันขาวผ่องเอาไว้ส่งพลังจิตกลุ่มหนึ่งเข้าไปสู่ในกายนางอย่างระมัดระวังตรวจค้นอย่างละเอียดค่อยถอนออกมาช้าๆหลังการถอยกลับของพลังจิตวิญญาณเซียวเหยียนสีหน้าไม่ชวนมองสถานการณ์ในกายเซียวอี้เซียนตอนนี้เลวร้ายยิ่งหลายจุดมีอาการบอบช้ำสาหัสและที่เซียวเหยียนหนักใจที่สุดก็คือพลังเยือกแข็งที่ว่านั้นเขาตรวจไม่พบว่าอยู่ตรงจุดใดทว่ามันกลับแผ่ซ่านไอเย็นออกมาตลอดเวลาและมีแนวโน้มจะแช่แข็งเลือดกับเส้นลมปราณภายในกายเซียวอี้เซียน ซินลันเจ้ารู้เรื่องพลังเยือกแข็งของเขาปิงเหอบ้างหรือไม่เซียวเหยียนหันมาถามซินลัน พอฟังซินลันนิ่งคิดชั่วครู่เท่าที่ข้ารู้พลังเยือกแข็งนี้เป็นปราณยุทธของหุบเขาปิงเหอโดยเฉพาะและมีเพียงผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธที่สามารถฝึกได้ขณะต่อสู้กับคนของหุบเขาปิงเหอหากถูกพลั้งถูกเยือกแข็งนี้แทรกซึมเข้าในร่างจะเป็นปัญหาใหญ่ในทันทีดังนั้นผู้แก่งกล้าทั้งหลายจะระวังพลังเยือกแข็งของคนพวกนี้เป็นพิเศษแต่วิธีขจัดข้าก็ไม่ทราบเช่นกัน เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยอดปวดใจไม่ได้เมื่อเห็นใบหน้าซีดขาวของเซียวอี้เซียนฝ่ามือลูบไล้เลือนผมขาวโพลนของนางเบาๆพลังเยือกแข็งนี้ต้องรีบกำจัดโดยด่วน หาไม่แล้วอาการบาดเจ็บของเซียวอี้เซียนจะไม่มีวันรักษาได้ตลอดกาล พลังเยือกแข็งนี้ลี้ลับพิสดารก็จริงแต่ใช่จะเหมือนกับปิงฟู่บอกคือต้องให้ประมุขหุบเขาปิงเหอออกโรงจึงจะขจัดได้ เซียวเหยียนส่งพลังจิตวิญญาณเข้าร่างเซียวอีเซียนอีกรอบเพื่อสัมผัสถึงลักษณะพิเศษของพลังเยือกแข็งจากนั้นลืมตาช้าๆหว่างคิ้วขมวดคุ้นคิดราวครึ่งชั่วโมงผ่านไปหัวคิ้วที่ขมวดแน่นค่อยคลายออกฝ่ามือตวัดรูปอ่างไม้ใบหนึ่งปรากฏขึ้นกลางถ้ำงอนิ้วดีดเบาๆน้ำใสที่เตรียมไว้ในแหวนบรรจุก็หลั่งไหลออกมากรองลงอ่างไม้ หลังทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเซียวเหยียนพันกำมือเปลวเพลิงสีเขียวใสกลุ่มหนึ่งลุกพรึบงอนิ้วดีดรัวๆสมุนไพรหลายต้นลอยลิ่วออกจากแหวนบรรจุไปตกใส่เปลวเพลิงห่วงแผดเผาอย่างรวดเร็วกลายเป็นของเหลวและผงแดงผงแป้งสีแดงสด สาดผงแป้งและของเหลวเหล่านี้ลงอ่างไม้น้ำใสในนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีและบนผิวยังมีฟองอากาศผุดพรายราวกับน้ำเดือดกระนั้น หลังเติมผงแป้งและของเหลวลงไปน้ำในอ่างไม้พลันเปลี่ยนล้นด้วยพลังงานธาตุไฟร้อนระอุซินลันถอดเสื้อผ้าของเซี่ยวอี้เซียนออกและพยุงนางลงไปในอ่าง รอเมื่อสมุนไพรชนิดสุดท้ายถูกใส่ลงอ่างเซียวเหยียนหมุนตัวไปอีกด้านพลางบอกซินลัน ซินลันได้ยินเช่นนั้นเซี่ยวอีเซียนต่างชะงักงันใบหน้าซึ่งเดิมขาวซีดของเซี่ยวอีเซียนพลันแดงละเลือขึ้น ซินลันสบตาเซี่ยวอีเซียนแวบหนึ่งจากนั้นนางค่อยย่างเท้ามาถึงข้างกายเซี่ยวอีเซียนแล้วเริ่มปลดเสื้อผ้าให้นาง หลังถอดเสื้อผ้าออกหมดเรือนร่างขาวผ่องดุจหยกปรากฏขึ้นท่ามกลางอากาศเย็นเจี๊ยบ จ๋อม ได้ยินเสียงบางสิ่งลงจมลงน้ำเซียวเหยียนถอดใจเฮือกหนึ่งหมุนตัวกลับมาพบว่าเซียวอี้เซียนกำลังนั่งขดตัวอยู่ในอ่างไม้เพียงโผล่ศีรษะขึ้นมาบนเหนือน้ำบนพวงแก้มเป็นสีแดงเปล่งปลั่งด้วยความเหนียมอาย ดูดซับพลังงานในนั้นโคจรให้ทั่วร่างอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยแต่อดทนไว้เดี๋ยวก็หาย เซียวเหยียนบอกเบาๆแล้วดีดนิ้วติดต่อกันเปลวเพลิงสีเขียวใส10กลุ่มพานปรากฏพลันจากนั้นราวกับงูสีเขียวพุ่งพรวดลงอ่างไม้เสียงดังสวบคล้อยหลังเพลิงหฤทัยบัวแก้วเข้าสู่อ่างไม้พลันผิวน้ำราวกับเดือดพล่านก็มิปานฟองอากาศผุดขึ้นไม่หยุดเซียวอีเซียนที่อยู่ในนั้นก็เสียครางเสียงต่ำๆออกจากลำคอความรู้สึกร้อนลวกนั้นทำให้นางเหมือนตกอยู่ในทะเลเพลิง แม้จะแสบร้อนแต่ไฟพิเศษช่วยให้ตัวยาแทรกซึมเข้าในกายอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันยังช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของพลังเยือกแข็งอีกด้วยเห็นเซียวอีเซียนขมวดคิ้วแน่นเซียวเหยียนรีบบอกเซียวอีเซียนขับลงขิบขบริมฝีปากแน่นผงกศีรษะเบาๆประสานท่ามือใต้ผิวน้ำเข้าสภาวะฝึกญาณจากนั้นอดกลั้นความแสบร้อนดูดซับฤทธิ์ยาธาตุไฟอันหนาแน่นในอ่างไม้ ผิวน้ำในอ่างไม้ภายใต้การดูดซับของเซียวอีเซียนเริ่มมีวังวนขึ้นวงหนึ่งพลังงานสีแดงเป็นกลุ่มๆหลั่งไหลเข้าในกายนางไม่ขาดสายด้วยความเร็วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เมื่อพลังงานสีแดงเข้าสู่ร่างกายเซียวอีเซียนมากขึ้นใบหน้าที่ซีดขาวของนางเริ่มเจือสีแดงฝาดแต่ที่อัศจรรย์ใจก็คือจมูกของนางข้างหนึ่งมีไอเย็นจัดลอยออกมาอีกข้างหนึ่งกลับเป็นไอร้อนจัดสีแดงอ่อนๆและดูแปลกพิสดาร ได้ผลจริงด้วย ซินหลันเห็นฉากนี้เข้าพลันอุทานตื่นเต้นดีใจ เซียวเหยียนยามนี้ค่อยโล่งอกยังดีที่ในกายเซียวอี้เซียนมีพลังเยือกแข็งอยู่ไม่มากหาไม่แล้วต่อให้เขามีวิธีแก้ก็ต้องใช้เวลาเป็น10วันครึ่งเดือนจึงจะขจัดได้หมด ซินหลันเจ้ารู้จักแดนโอสถมากกว่าใครฉะนั้นข้าอยากให้เจ้าช่วยเรื่องนึง เห็นพลังเยือกแข็งในกายเซียวอี้เซียนค่อยๆถูกขับออกมาเซียวเหยียนหันกล่าวกับซินหลันด้วยสีหน้าจริงจัง พี่เซียวเหยียนเชิญบอกได้เต็มที่ เจ้าออกจากช่องเขาลั่วเซินไปรวบรวมสมุนไพรเหล่านี้ให้ครบเซียวเหยียนนำกระดาษขาวแผ่นหนึ่งออกจากแหวนบรรจุบนนั้นมีชื่อสมุนไพรจดไว้เต็มหน้าทั้งหมดนี้ก็คือวัตถุดิบสำหรับหลอมสร้างกายเนื้อให้เซียนยุทธเทียนหัวเขาฆ่าคนของหุบเขาปิงเหอมากมายตอนนี้เท่ากับผูกปมแค้นขององค์กรนี้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเซียวเหยียนต้องเตรียมการรับมือให้พร้อม รับกระดาษเอาไว้ซินหลันกวาดมองรอบหนึ่งอดตะลึงไม่ได้ชื่อสมุนไพรที่เขียนอยู่นั้นแม้แต่นางยังไม่เคยได้ยินมาก่อนทว่ายังคงพยักหน้ากล่าวว่าพี่เซียวเหยียนวางใจหากรวบรวมได้ไม่ครบข้าจะกลับไปหยิบจากที่บ้านให้ เซียวเหยียนผงกศีรษะดีดนิ้วคราหนึ่งหุ่นมารดินปรากฏตัวขึ้น ระหว่างนี้มันจะอารักขาเจ้าแต่ก่อนออกจากห้องเขาลั่วเซินทางที่ดีเจ้าหาเสื้อผ้ามาคลุมร่างมันก่อนจะได้ไม่เป็นที่สนใจของคนอื่น ซินหลันผงกศีรษะอย่างหนักแน่นนางคาดคะเนไว้เรื่องสำคัญนี้ต่อให้เซียวเหยียน นางคาดคะเนได้ว่าเรื่องนี้สำคัญต่อให้เซียวเหยียน มีความสำคัญต่อเซียวเหยียนใหญ่หลวงยามนั้นไม่รอช้าเก็บกระดาษแผ่นนั้นลงแหวนอย่างเบามือจากนั้นสาวเท้าออกจากถ้ำหุ่นมารดินเดินตามไปติดๆและเห็นเงาหลังของซินหลันหายไปจากปากถ้ำเซียวเหยียนเบือนสายตากลับมาที่เซียวอี้เซียนในอ่างไม้แววตาทอประกายเหี้ยมหาญหุบเขาปิงเหอเรื่องนี้จะไม่ยุติง่ายๆแต่เพียงเท่านี้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่5นะครับแหมใช้ให้ซินลันออกไปซื้อสมุนไพรจะได้อยู่กับเซียวอี้เซียน2คนหรือเปล่านะเซียวเหยียนเราเนี่ยช่างร้ายกาจยิ่งนัก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
只是朱砂点，曾经的奚落和嘲讽，已过蔓延，无争无言不变。